โค้งสุดท้ายสาวหนองคายแล้วเด้อค่ะ งวดนี้3ตัวแตกแน่นอนค่ะค่ะ คำเตือนไม่สื่อนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่แนะนำให้ซื้อหรือเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น อาจถูกจับได้ แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องสาวหนองคาย Channel เนาะค่ะค่ะชุดนี้ก็สิเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเมื่อวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2565 เนาะค่ะค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ช่องสาวหนองคาย Channel เนาะค่ะค่ะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9:35 น.เนาะค่ะวันพฤหัสเนาะค่ะวันที่ 15 กันยายน 2565 เนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็สิมา เอาชุดสรุปเนาะค่ะชุดสรุปชุดโค้งสุดท้ายและ เด่นสุดเด่นรองเนาะค่ะค่ะบ่ว่าสิเป็น3ตัวบนหรือว่า2ตัวบนเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็2ตัวล่างเนาะค่ะเลขวิ่งก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะค่ะเลขวิ่งก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะค่ะ ค่ะ ก็ เลขวิ่งก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ค่ะกะสิมีตัวรองเนาะค่ะเลข3ตัวเลข2ตัวเนาะค่ะงวดที่ให้คลิปแรกไปเนาะค่ะงวดที่ให้คลิปแรกไปก็เดี๋ยวแอดสิเอาลงช่องเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาลงช่องให้เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวตอนนี้เนาะค่ะจะเอาแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะโค้งสุดท้ายมาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเพราะว่ามื้ออื่นหวยก็สิออกแล้วเนาะค่ะค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะแคลแมกแคลเซียมนะคะเสริมสร้างกระดูกและฟันปวดข้อปวดเข่าไมเกรนไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทเนาะค่ะ ปวดข้อปวดเข่าเนาะค่ะที่เป็นพวกโรคกระดูกเนาะค่ะคือรับรองว่ากินยาแคลแมกแคลเซียมคือหายเนาะค่ะบรรเทาอาการเนาะค่ะบรรเทาอาการได้ดีกินข้าวบ่แซ่บเนาะค่ะกินยาตัวนี้ไปคือกินข้าวแซ่บเลยเนาะค่ะนอนบ่หลับกินยาตัวนี้ไปคือนอนหลับเลยเนาะค่ะ ยาแคลแมกแคลเซียมค่ะค่ะผู้ใดที่ว่าเกี่ยวกับโรคตาเนาะก็ ต้อลม ต้อลมต้อเนื้อเนาะค่ะก็ ติดต่อมาทางแอดได้เลยเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาสินค้าที่ว่าแอดกำลังขายอยู่ตอนนี้เอาลงไว้หน้าจอเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาโชว์ไว้หน้าจอให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ก็ ผู้ใดที่ว่าสนใจน้ำพริกกากหมูนะคะน้ำพริกกากหมูก็ แอดไลน์มาได้เลยเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาเบอร์โทรขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจอเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาเบอร์โทรขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอและบัดเทื่อนี้เนาะค่ะบัดเทื่อนี้ เนาะค่ะมา ฟังแนวทางของสาวหนองคายเนาะค่ะมาฟังแนวทางของสาวหนองคายเนาะค่ะค่ะเพิ่นให้มาเนาะค่ะเด่นรองเนาะค่ะเด่นรองก็สิมี2 9 5 2 8 9 2 8 5 5 8 9 5 6 8 3 8 5 8 5 8เนาะค่ะระวังเบิ้ลระวังหามเนาะค่ะค่ะงวดนี้ระวังเบิ้ลเนาะค่ะ ค่ะระวังเบิ้ลด้วยเนาะค่ะ ค่ะ แอดสิเขียนกำกับไว้ให้ก่อนเนาะค่ะระวังเบิ้ล ละ ระวังเบิ้ลเนาะค่ะก็สิมีอยู่สองหางเนาะค่ะระวังเบิ้ลก็สิมีอยู่สองหาง ก็เดี๋ยวแอดสิเอาขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจอเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิบอกเนาะค่ะว่าระวังเบิ้ลตัวใดเนาะค่ะ กะ งวดที่แล้วเนาะค่ะแอดก็บ่ได้ให้หลักร้อยเนาะค่ะบ่ได้ให้หลักร้อยแล้วก็ บ่ได้ให้หลักร้อยไปเนาะค่ะงวดที่แล้วมันก็คันว่าสิเอาดีๆเนาะค่ะมันก็คือแบบ เข้าเบิ้ลอยู่ค่ะเข้าเบิ้ลอยู่ ค่ะมันก็สิเข้าเบิ้ลอยู่เนาะค่ะบ่ซั้นก็สิได้สามตัวบ่สามตัวโต๊ดก็สามตัวตรงอยู่เนาะค่ะงวดที่แล้วค่ะ ค่ะ เด่นรองเนาะค่ะเด่นรองแอดให้ 295 289 285 589 568 389 858 319 485 889 789 689เนาะค่ะหรือว่าระวัง ไอ้ตัวไอ้นี้เด้อค่ะ789ก็ระวัง897เนาะค่ะ ค่ะ ระวัง897ด้วยเนาะค่ะก็มันก็เป็นตัวเดียวกันล่ะค่ะค่ะก็ต้องซื้อโต๊ดไว้นำเนาะค่ะ ตรงโต๊ดเด้อค่ะ489 3853 95 578เนาะค่ะเด่นรองก็สิมี318 418 618เนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะ5กับ1เด่น1เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็สองตัวบนก็18 95 16ก็ยังเด่นก็ยังเน้นอยู่คือเก่าเนาะค่ะก็ยังเด่นเน้นอยู่คือเก่า ระหว่าง16เนาะค่ะ ค่ะงวดที่แล้วให้ไปเดี๋ยวแอดก็สิเอาขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็สองตัวล่างวิ่งล่าง6กับ4เนาะค่ะก็61 62เนาะค่ะ งวดที่แล้วงวด คลิปที่แล้วให้ไปก็คือ61 62 94แล้วก็48บ่ค่ะ48หรือ84นี่ล่ะค่ะงวดนี้เนาะค่ะก็สิมีเพิ่มเข้ามาเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะก็สิมี64ล่ะค่ะค่ะแต่ว่า84เป็นตัวรองแล้วกันเนาะค่ะ84รองเนาะค่ะ ค่ะ เด่นเนาะค่ะเด่นก็สิมี61 62แล้วก็รอง63นะคะแล้วก็เด่น64 แอดให้เนาะค่ะก็สิมี61 62 63 64 94 84เนาะค่ะก็ระวัง43นำแหน่เด้อค่ะ ค่ะเพราะว่าเด่นเนาะค่ะก็ ให้มันจับคู่ไปเลยเนาะค่ะ ก็เด่นที่62เนาะค่ะ62แล้วก็64เนาะค่ะแอดเด่นให้สองหางเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวแอดสิเอา ตัวเลขขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอเนาะค่ะ แอดก็สิเอาตัวเลขขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจอ ก็บ่เห็นเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิถ่ายลงไว้ให้เนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิถ่ายลงคลิปไว้ให้เนาะค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะ ที่เด่นที่รองโค้งสุดท้ายสาวหนองคายเนาะค่ะเด่นรองเนาะค่ะสามตัวบนเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นเด่นสุดเนาะค่ะ ค่ะก็อยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากแนวทางสาวหนองคายไว้นำแหน่เนาะค่ะค่ะ เด่นสุดก็จะมี3 1 8 4 1 8 6 1 8เนาะค่ะ ค่ะเพราะว่ามันตรงกับเลขประจำวันก็เลยให้เป็นชุดเด่นสุดเนาะค่ะค่ะผู้ใดมัก กะจัดเล่นเบิดนี้ก็เลยเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเด่นรองหรือว่าสิเป็นเด่นสุดเนาะค่ะจัดไปหมดเลยเนาะค่ะเพราะว่า อันนี้ค่ะระวังเบิ้ลได้เด้อค่ะ56 69 33ค่ะระวังเบิ้ลเนาะค่ะ ค่ะก็ขอฝากแนวทางแหน่เนาะค่ะสาวหนองคายเนาะค่ะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแหน่เนาะค่ะสิได้บ่พลาดแนวทางหรือว่าคลิปเสียงที่แอดนำมาเสนอเนาะค่ะที่แอดสิเอาตัวเลขขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจออีกรอบหนึ่งเนาะค่ะที่แอดสิเอาตัวเลขขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจออีกรอบหนึ่งจั่งใดก็ ขอฝากแนวทางแหน่เด้อค่ะผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะค่ะสินค้าที่แอด นำ มาเสนอนะคะนำเสนอขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอกะ ติดต่อแอดเข้ามาได้เลยนะคะติดต่อแอดเข้ามาได้เลยเนาะค่ะค่ะจั่งใดก็ ใกล้จบคลิปแล้วเนาะค่ะใกล้จบคลิปแล้ว คันผู้ใดเนาะค่ะอยากทำบุญเนาะค่ะ ก็ โทรไปหาปู่โต้งเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็อยากสร้างศาลาพักศพแล้วก็ เทพื้นปูนคอนกรีตแล้วก็เทดินถนนเนาะค่ะเพราะว่าถนนยังต่ำอยู่เนาะค่ะ ค่ะก็โทรไปหาปู่โต้งได้โดยตรงเลยเนาะค่ะโทรไปหาปู่โต้งได้โดยตรงเลยเนาะค่ะค่ะจั่งใดก็ ให้พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนเนาะค่ะให้ FC นะคะให้ทาง FC เนาะค่ะก็ติดตามแนวทางของสาวหนองคายไว้ด้วยนะคะใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะใครมีคอมเมนต์อะไรดีๆเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าใครเด่นตัวไหนดับตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ